หลุดคำใบ้คู่รักอันฟอลกันแล้ว ชาวเน็ตพุ่งเป้าชี้ จับตาเลิกกันแน่ ต้อนรับวันอังคาร 15 พฤศจิกายน 65 บรรยากาศดีสดใสแบบนี้ก็ต้องมาพร้อมข่าวเมาท์แซ่บๆ ของคนในวงการบันเทิงอีกเช่นเคย เมื่อล่าสุดเพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอย108ได้หย่อนคำใบ้คู่รักอาจจะเลิกเงียบหรือเปล่า โดยเจ๊มอยเมาท์ว่าอันฟอลกันอาจไม่ได้แปลว่าเลิกอะมั้งเนาะ ก็แค่สนิทหนุ่มหน้าละมุนแค่นั้นเอง งานนี้บรรดาลูกเพจอ่านแล้วร้องอ๋อกันทันที พร้อมหย่อนคำใบ้มาเต็มๆ ทั้งอักษรย่อก็แน่ หลายคนพุ่งเป้าไปที่คู่นี้ คู่มอม้าพอพานใช่ไหม พอพานมอม้าบ่ ละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งสนุกดีนะ นางเอกน่ารักดีจ้า ยิ้มสวยมากๆด้วยอะ ชอบชอบ